สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาดูดวงนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนกันนะคะ เริ่มจากชาวเมษนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ มาค่ะ เปิดทั้งหมด 8 ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ ตำแหน่งแรกค่ะจะเป็นตัวตนนะคะของคุณเมษนะ ตำแหน่งที่ 2 ตัวตนของคนรักนะคะ ตำแหน่งที่ 3 สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้นะคะ ตำแหน่งที่ 4 พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่ 5 ค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ค่ะ ตำแหน่งที่ 6 มุมมองที่เขามองคุณในตอนนี้นะคะ แล้วก็7เนี่ยจะเป็นอิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของบทสรุปเนี่ยจะเปิดหลายใบนะคะ ท้ายสำรับ 9 ดาบนะคะ ขึ้นมากลับหัว ดีใจด้วยนะคะแปลว่าเรื่องอะไรก็ตามในตอนนี้ที่คุณมีความรู้สึกไม่สบายใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยตรง หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องครอบครัวอะไรต่างๆ จะถูกคลี่คลายไปได้ค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยจะเหมือนคนที่ตื่นจากฝันร้ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความเครียด ไม่ได้มีความวิตกกังวลใจกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะ ก็ไม่มองว่าเริ่มตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 ตุลาเนี่ย อะไรหลายอย่างมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มันมีการยกย้ายดวงดาวนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะที่ไพ่ประจำตัวคุณ โอ้โห จะหาดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย Magician นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยตัวแม่หมอเองอยากได้มากนะคะ แม่หมอเองก็ลัคนาราศีเมษเหมือนกันเนาะมันหมายถึงว่าคุณเนี่ยช่วงเวลานี้คุณโดดเด่นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะคุณก็จะประสบความสำเร็จนะด้วยตัวของคุณเองอ่ะนะคะ แล้วก็บวกกับพลังจักรวาลเนี่ยที่เขาส่งความโชคดีมาช่วยด้วยนะคะ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นไพ่แห่งปาฏิหาริย์ก็ได้ ก็แล้วแต่นะคะว่าแต่ละเคสนะคะ จะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคุณรอคอยได้เลยนะคะ ก็มีความสุขนะคะ มีพลังบวกล้นเหลือนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูคนรักบ้างนะคะ ไพ่ของเขาเป็น The Devil นะคะ ขึ้นมากลับหัว แปลว่าถ้าคุณเคยมีปัญหาหัวใจมาก่อนนะคะ คนรักกับคุณไม่เข้าใจกัน หรือว่าพูดจาอะไรที่แบบไม่น่าฟัง หรือว่าทำพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีต่อคุณเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเขาจะเลิกแล้วนะคะ ถ้ามันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดเนี่ย มันก็หมายถึงว่าไอ้สิ่งต่างๆที่มันเป็นเนกาทีฟต่างๆเนี่ยมันจะหมดไปนะคะ แล้วก็จะเหลือแต่ความจริงนะคะ สิ่งที่มันเป็นด้านบวกนะ ดังนั้นเนี่ยมองว่าชีวิตคู่ชีวิตรักเนี่ยดีขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ในเชิงของชีวิตส่วนตัวเขา ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก เมย์ก็มองว่าความโชคร้ายก็จะหมดไปนะคะ ชีวิตเขาก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่ต้องระวังเป็น10ถ้วยนะคะ ก็ตอนนี้ทุกอย่างมันดีจริงๆอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินของคุณ หรือว่าเรื่องของชีวิตรักมันดีขึ้น แต่ว่าเราก็อย่าดำรงชีวิตด้วยความประมาทละกันนะคะ แล้วสิ่งที่จักรวาลอยากจะเตือนก็คือว่า ถ้าเราอยู่ในจุดที่เราพึงพอใจแล้วอะค่ะ สิ่งที่ได้มาเนี่ยเราควรจะ appreciate เยอะๆนะคะ อย่ามองข้ามนะ บางคนบอกว่าโหรอช่วงเวลาที่มันแฮปปี้แบบนี้มานาน แต่พอได้มาจริงๆแล้ว กลับอาจจะไม่ได้ใส่ใจคนรักที่ได้มา หรือว่าความสัมพันธ์ดีๆที่ได้มาอาจจะกลายเป็นละเลยไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้นะคะ จักรวาลเตือนแล้วนะคะ ว่าเมื่อได้ในสิ่งที่เราร้องขอเราต้องการแล้วเนี่ยเราต้องรักษาแล้วก็ต้องกตัญญูด้วยต่อจักรวาลนะคะ ว่าเขาให้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะได้แบบมีความสุขแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่ใบต่อมาเป็นพลังงานที่มีร่วมกัน อ่านมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกดีใจจริงๆนะคะ ไพ่ดีหมดเลยอะ Wheel Fortune นะคะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยจะเจอแต่ความโชคดีความสุขนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ คือมันจะลงตัวไปหมดในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณจะค้นพบว่าคุณเหมือนก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่เลย มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนไปทางที่มันดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ทั้งคุณและคนรักนะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นวัฏจักรใหม่ๆของชีวิตแล้วนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะไพ่ The Strength และขึ้นมาแบบกลับหัวด้วย ตอนนี้นะ คนรักของคุณเนี่ยเขายอมคุณทุกอย่างนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มีผิดใจไม่เข้าใจ มีทิฏฐิมานะต่อกันนะคะ เนี่ยพอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะคะ จะยอมตามใจคุณจะขอโทษนะคะ ไม่ว่าคุณอยากได้อะไรเขาจะเห็นดีเห็นงามไปหมดนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งแบบ คบกันนะเพิ่งจะเข้ามาสารภาพรักเป็นคนคุยเนี่ยมันก็หมายถึงว่าคนที่คุณเคย เล็งๆกันไว้ยังไม่ได้แบบมีสถานะเนี่ยนะคะเขาก็จะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ แล้วคนคนนี้เขาจะเป็นสายเปย์ด้วย เขาจะยอมตามใจคุณทุกอย่างเลยนะคะ มุมมองที่เขามองคุณตอนนี้เป็นไพ่เดสที่กลับหัวนะ ไม่มองว่าถ้าเป็นคนที่คบกันนานแล้วนะคะไพ่เดทที่กลับหัวมันก็หมายถึง ถ้าคุณมีปัญหากันก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็คนรักอาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์อาจจะไปไม่รอดหรือว่าคุณอาจจะถอดใจไปแล้วนะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเมื่ออะไรๆมันดีขึ้นพลังงานดีขึ้นเนี่ยมันมีการพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะเขาก็มีความมั่นใจกลับคืนมาว่าตัวคุณเนี่ยจะไม่ไปไหนนะคะความสัมพันธ์จะไม่จบลงเพราะว่าตัวคุณเลือกที่จะให้โอกาสเขานั่นเองนะก็คือเขาเชื่อมั่นมากเลยว่าคุณเมษเนี่ยจะอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาตลอดไปนะคะแล้วก็ไม่มีวันที่จะปล่อยมือจากเขานะ ค่ะมาดูอิทธิพลภายนอกที่มีความสำคัญต่อชีวิตรักนะคะ ได้ไพ่เป็น8ถ้วยนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าทั้งสองฝ่ายจะมีการเดินทางนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดทั้งเดือนนะ มันจะมีบางช่วงเวลาที่ถ้าไม่ว่าเดินทางไกลตัวไกลกันก็คือเรื่องราวของการทำงานนะคะ การแบ่งเวลาไปทำเรื่องอื่น ก็อาจจะไม่ได้ใช้เวลา 24 ชั่วโมงร่วมกัน 30 31 วันอะไรแบบนี้นะคะ คือมันจะมีช่วงเวลาที่ต้องห่างกันบ้าง หรือว่า ไม่ได้ romance ติกกันนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเผื่อใจเอาไว้นะ มันเป็นเดือนที่ดีก็จริงค่ะ แต่เรื่องงานมันก็เด่นด้วยนะ อย่างที่เมย์บอกว่ามันจะเด่นหมดเลย คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องดีๆ อย่าไปตั้งแง่ใส่ อย่าไปหึงหวงนะคะ มาดูบทสรุปค่ะ ไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมากับหัวนะคะ ใครที่คาดหวังเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครที่คาดหวัง พวกการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรเงี้ยมีโอกาสนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีด้วย แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าใครอยากมี commitment ที่มากขึ้นนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีอนาคตร่วมกันอย่างแน่นอนนะ แล้วก็มีอัศวินถือดาบกับหัวนะคะ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เหมือนกันอย่าใจร้อนนะคะ ช่วงนี้ passion มันเยอะมาก เพราะว่ามันมีแต่ความโชคดี มันมีอะไรที่แบบเข้ามาแล้วเราตื่นเต้นนะคะ บางคนบอกน้ำขึ้นต้องรีบตัก เราก็เลยเหมือนกับใส่ passion ในชีวิตประจำวันมากเกินไปนี่ต้องระวังนะคะ ต้องแบบมีความพอดีค่ะ ต้องเดินทางสายกลางนะ ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเราใจร้อนแล้วก็พลาดได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาก็ดีนะคะ เป็น The Chariot ขึ้นกลับหัว ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณสองคนจะเคยมีช่องว่างอะไรระหว่างกันนะคะ ความแตกต่างเนี่ยมียกตัวอย่างนะคะ เช่นคบกับคนที่อายุต่างกันเยอะนะคะ เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาในช่วงเวลาของพฤศจิกายนเป็นช่วงเวลาของการปรับตัว การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะลดช่องว่างระหว่างกันได้ แล้วก็ลดความขัดแย้งนะคะ ใบสุดท้ายเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ จะมีแต่เรื่องราว romance ติกน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็ต่างคนต่างหยอดคำหวานให้กัน ทำอะไรดีๆให้กันนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเปิด Oracle ต่อเลยนะคะ Heart to Heart Conversation นะคะ Healing Family Issue แล้วก็ Worth Waiting for ก็ช่วงเวลานี้ค่ะ คุณมีโอกาสจะได้เคลียร์ใจด้วยนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันนะ แล้วก็เน้นที่คู่ไหนที่เคยมีปัญหาความสัมพันธ์มาก่อนค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตคู่แล้วนะคะ สามารถจะเยียวยาแผลเก่าแผลใจนะคะ อะไรที่เคยทำผิดต่อกันเนี่ยนะคะ มันจะ สามารถที่จะลบล้างได้หมดเลย แล้วก็ปรับความเข้าใจเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ ดีใจด้วยนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าตัวคนรักเขาจะกลับมามีความมั่นใจในตัวคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณจะไม่มีวันทิ้งเขานะคะ ต่อให้เขาเคยทำผิดอะไรต่อคุณเนี่ยคุณจะให้อภัยนะ แล้วก็ worth waiting for นะคะ อันนี้ก็หมายถึงพลังงานของคนที่ทำดีมาตลอดนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดจักรวาลก็ให้สิ่งที่ดีที่คุณต้องการมานะ มันก็จะคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนโสด คุณอยากมีแฟนมาก คุณอยากเจอคนที่ดีที่เหมาะสมกับคุณนะ จักรวาลส่งเขามาแล้ว แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นเดือนที่คุณได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ ได้สถานะคนคุยหรือว่าแฟนนะคะ คุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอน แล้วก็อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าคู่ไหนที่อยู่กันนานแล้วนะคะ จะเป็นช่วงเวลาจุดเปลี่ยนที่ดีนะคะ รับรองว่าคุณจะมีความสุขมากๆนะคะ ทั้งสองคนเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ที่ไพ่คำแนะนำนะ ปิดท้ายนะคะ Angel Answer โอเค Choose a new direction นะคะ Remain positive แล้วก็ no need to worry ช่วงนี้นะคะ ถ้ามีอะไรที่ติดขัดนะคะ เป็นปัญหาเนี่ย จักรวาลบอกว่าให้ลองวิธีการใหม่ๆ ในการรับมือนะคะ กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย เริ่มตั้งแต่การปรับวิธีการคิดนะคะ คุณจะพบว่าชีวิตรักจะมีความสุขนะคะ ได้ทันทีเลยเนาะ Remain positive ค่ะ ให้คิดบวกนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ย ถ้าเรามีความคิดด้านบวก เราจะดึงดูดความสำเร็จเข้ามานะคะ แล้วก็ no need to worry นะคะ คิดบวกแล้วก็ต้องไม่กังวลใจด้วยนะ เพราะไม่มีอะไรให้คุณกังวลเลยในช่วงเวลานี้นะคะ มันจะมีแต่ของขวัญ มันจะมีแต่สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นความโชคดีเข้ามา เพราะฉะนั้นเราอ้าแขนรับได้เลยนะคะ ดีใจด้วยกับชาวเมษทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้อยากน้อมรับพิมพ์น้อมรับได้เลยตรงคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ถ้าอยากปรึกษาดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามโปรกันได้ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ